ทรงประจักษ์ในความสำคัญแห่งการเกษตรกรรมของประเทศ
พยายามทำนาครับเพราะว่าในหลวงท่านยังลงมาเก็บเกี่ยวให้เราได้อะเราภูมิใจขนาดไหน ฮะแค่นี้เราทำไม่ได้เราเกิดมาในตระกูลของเราทำนาแท้ๆเนี่ยครับ
ซ้อมมือหรือข้าวกล้องเนี่ยนะ เรากินทุกวันเพราะว่ามีประโยชน์ร่างกายแข็งแรง นี่แหละ ข้าวขาวนี่เอาของดีออกไปหมด นะข้าวกล้องนี่ดีคนบอกว่าเป็นข้าวของคนจนเราก็เป็นคนจน
ฝิ่น ดอกไม้แห่งความหายนะ ได้แพร่พิษร้ายจากดอยสูง สู่ชุมชนคนเมือง จากเมืองไทยสู่ประเทศเพื่อนบ้าน ข้ามแผ่นดินและผืนน้ำ จากภูมิภาคหนึ่ง สู่อีกซีกโลกหนึ่ง เป็นภัยพิบัติของมนุษยชาติผู้อยู่ร่วมโลกเดียวกัน โลกที่ไร้พรมแดน ฝิ่นได้กลายเป็นความหายนะ ที่ดูเหมือนจะไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดหรือชาติหนึ่งชาติใด จะสามารถยุติปัญหาได้เพียงลำพัง แต่ทว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงสามารถเข้าถึงปัญหาแห่งความหายนะจากฝิ่น ไม้ดอกแห่งโลกที่ไร้พรมแดน ด้วยพระปรีชาญาณและน้ำพระทัยเมตตา ในอันที่จะหยุดยั้งภัยพิบัติที่สร้างความเดือดร้อนให้แก่มวลมนุษยชาติ โครงการหลวงปลูกพืชทดแทนฝิ่น คือบทพิสูจน์ถึงพระอัจฉริยภาพอันไร้พรมแดน ในการสกัดกั้นการแพร่ระบาดของฝิ่น ด้วยการเปลี่ยนวิถีชีวิตของชาวเขาผู้ปลูกพืชแห่งความตายนี้ ให้กลายเป็นผู้สร้างผลผลิตเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า จากเงินทุนพระราชทานเพียงไม่กี่แสนบาท สู่เงินทุนวิจัยจากต่างประเทศกว่า100 ล้านบาท เกิดเป็นงานวิจัยโดยนักวิชาการชาวไทยและชาวต่างชาติ เพื่อคัดเลือกสายพันธุ์ไม้ผลเมืองหนาวกว่า100 ชนิด จากอีกซีกโลกหนึ่ง ด้วยเทคโนโลยีและวิทยาการอันทันสมัยของโลกที่ไร้พรมแดน มาสู่ดอยสูงบนแผ่นดินไทย เพื่อช่วยชาวเขาให้ช่วยชาวเรา เปลี่ยนไร่ฝิ่นเป็นสวนผลไม้เมืองหนาว เปลี่ยนดอกไม้แห่งความตาย เป็นไม้ผลแห่งชีวิตที่อุดมสมบูรณ์
แต่ก่อนนี้มัน บ้านหอยมันไม่เจริญนะมันยังไม่ได้เจริญยังยากจนอยู่ แล้วก็ในหลวงก็เดินทางทั้งถนนเนี่ยไม่มี มันเดินมา ลงมาที่ปุ่งแยงก็เอารถไว้ที่ปุ่งแยงแล้วก็เดินมาเลยแล้วก็ที่หลังแล้วมันก็น้ำไปน้ำไปก็ ถนนก็มาแล้วก็ในหลวงก็ขับมาถึงบ้านหลวงหอยนะ
ผลสำเร็จนะฮะก็เราก็ได้ทั้งพืชที่เหมาะสมนะฮะมีตลาดที่ไม่แย่งตลาดข้างล่างกัน
จนกระทั่งในปี 2512 อย่างที่ว่านี้นะครับ ก็ที่อ่างขางนี่ก็จะเป็นสถาน
ตัน มูลค่าที่คืนให้เกษตรกรเนี่ย
ด้วยสายพระเนตรอันกว้างไกลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงทรงสามารถขจัดฝิ่นให้หมดสิ้นไปจากพื้นแผ่นดินไทย เพื่อคนไทย เพื่อคนทั้งโลก เพื่อช่วยชาวเขาหลุดพ้นจากวังวนของฝิ่น ให้มีวิถีชีวิตใหม่ที่ดีกว่า ทำให้คนไทยหลุดพ้นจากการตกเป็นจำเลยของประชาคมโลกในฐานะเจ้าของแผ่นดินที่เคยได้ชื่อว่าเป็นแหล่งผลิตฝิ่นรายใหญ่ของโลก กลายเป็นประเทศแรกที่สามารถเอาชนะฝิ่นได้ด้วยสันติวิธี โดยพระราชดำริปลูกพืชทดแทนอย่างได้ผลสูงสุดภายในระยะเวลา 5 ปี แต่กว่าพื้นที่หมื่นไร่ที่เต็มไปด้วยฝิ่นจะกลายเป็นทุ่งไม้ดอกและผลไม้เมืองหนาว กว่าลูกท้อและสตรอเบอรี่จะสุกปลั่งทั่วทั้งไร่ กว่าไม้ดอกต่างถิ่นจากอีกขั้วโลกหนึ่งจะสามารถผลิกลีบอวดกลิ่นบดบังดอกฝิ่นได้ทั้งหุบเขา คือพระวิริยะอุตสาหะ ที่ทรงทุ่มเททั้งพระราชทรัพย์ กำลังพระวรกายและพระสติปัญญามากมาย ในวันนี้ ผลแห่งการทรงงานหนักมาตลอด 30 ปีของโครงการหลวง จึงปรากฏแก่ชนทั้งโลก ร่วมกันสานต่อความหวังและความตั้งพระทัย ในอันที่จะต่อสู้กับฝิ่นและสิ่งเสพติดทั้งมวลที่เป็นภัยร้ายของมนุษยชาติ เพื่อให้การทุ่มเทพระวิริยะอุตสาหะที่ผ่านมา บังเกิดผลสมบูรณ์สืบไป ด้วยการเดินตามรอยพระราชดำริ ช่วยชาวเขาเพื่อช่วยชาวเรา
หลายครั้ง หลายหน หลายเหตุการณ์ร้ายแรง ที่คนไทยเกือบจะพบกับความพ่ายแพ้ หรือการสูญเสียที่รุนแรง แต่ทุกวิกฤตการณ์ผ่านพ้นมาได้ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สถานการณ์คับขันหรือพื้นที่อันตราย มิทำให้พระเจ้าแผ่นดินพระองค์นี้ทรงหวาดกลัวแม้แต่น้อย ทรงบุกป่าฝ่าดงเสด็จพระราชดำเนินแม้ว่าหนทางจะทุรกันดารลำบากสักปานใด พระองค์ก็เสด็จไปเยี่ยมเยียนให้กำลังใจทหารหาญ ที่พิทักษ์ปกป้องอธิปไตยของชาติในฐานะองค์จอมทัพไทย
แต่อดีตนั้นนะ เรามีพระมหากษัตริย์ที่เป็นนักรบมาโดยตลอดต่อพวกเราถึงขนาดนั้น คำตอบก็คือว่าได้ประกอบขึ้นด้วยพิธีกรรมมากมาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็จะทรงตรึงหมุด ประกอบธง ไว้กับด้ามธง ที่สำคัญที่สุดอีกอันหนึ่งก็คือเส้นพระเจ้า คือเส้นผมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็ประดับอยู่ที่ยอดธงนั้นด้วย เราจึงถือว่าธงชัยเฉลิมพลเนี่ย นอกจากจะมีความสำคัญแทนชาติแทนศาสนาแล้ว
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักพระทัยดีว่าการเป็นประมุขของประเทศ และหน้าที่ของพระมหากษัตริย์ คือการมีส่วนร่วมในการบรรเทาความทุกข์ยากของราษฎร กว่า 50 ปีในสิริราชสมบัติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงบำเพ็ญพระองค์ให้ประจักษ์ชัดในจิตใจของพระสกนิกรเสมอมา ว่าทุกข์ของประชาชนคือทุกข์ของในหลวง ไม่มีทุกข์ใดที่พระหัตถ์แห่งความเมตตาของพระเจ้าแผ่นดินพระองค์นี้เอื้อมไปไม่ถึง พระผู้ทรงเป็น หลักชัยแห่งแผ่นดิน
อันเป็นที่รักยิ่งของคนไทย ได้ทรงพระเกษมสำราญพระราชหฤทัย และทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญของคนไทยทุกคน อีกนานเท่านาน
สุวรรณภูมิ ตำนานแห่งความวิจิตร มรดกแห่งความสมบูรณ์มั่งคั่ง ของแผ่นดินไทยนับพันปี สุวรรณภูมิ แผ่นดินทอง ที่คนไทยรักและหวงแหน ความภูมิใจของคนไทย ให้โลกรู้ว่า เมืองไทยมีดี
สวัสดีครับพบใครครับ
พบคุณมานพครับ
แลกบัตรครับ
ไม่ทราบว่าพบใครคะ
พบคุณมานพครับ
เดินตรงไปแล้วซ้ายมือเลยค่ะ รับกาแฟไหมคะกำลังอุ่นๆเลยค่ะ
เพิ่งเปิดบริษัทก็อย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ คุณเอกสิทธิ์หรือเปล่าคะเชิญด้านในเลยค่ะ
ต้องขยัน ทำทุกอย่างเลย
อ้าว เอกสิทธิ์ผมมานพครับ เชิญครับเชิญ
มาลายไหมพี่พวงละ25พวงร้อยพี่ไทยนิวนะพี่นะครับไทยนิว8 บาทพี่รับมา20พี่ทอน12นะ
ขยันนะ
ครับพี่ส้มครับมาลายนะเอาอะไรครับวัวมาลายครับมาลายถุงหนึ่งนะครับมาลายมาพี่ไม่เอามาลายแน่ เป็นถุงครับ
ไวไวเร็ว
นั่นแหละครับ ตัวผม แต่ก่อนเนี้ยได้เงินมาเท่าไหร่ ก็ลงขวดหมด
พอเริ่มจดก็เลิก เนี่ยเมียผมซื้อทุกอย่างที่ขวางหน้า พอเริ่มจดก็เลิก
เนี่ยบ้านเก่าของผม
แต่พอเริ่มจดก็เหลือเก็บ
แต่เนี่ยบ้านใหม่
และชีวิตใหม่ของผม เพราะทำบัญชี ผมเลยเห็นว่ามีรายรับเท่าไหร่ จะตัดรายจ่ายฟุ่มเฟือยตรงไหนเลยเหลือเก็บ
พระมหากษัตริย์ พระเจ้าอยู่หัวในหลวงของเรานะคือ แต่แรกผมก็ไม่เข้าใจผมมาจากอังกฤษมัน รับที่นั้นก็ไม่ค่อยนิยมเรื่อง ราชวังอะไรแบบนั้นนะแต่ผมมาอยู่ในประเทศไทยผมก็เห็นว่าคนไทยโชคดีมากๆจริงๆนะที่ได้ในหลวงเป็นผู้นำ เพราะว่า พระองค์ท่านเป็นคนที่ทำงานหนักมากนะ เพื่อช่วยคุณ ช่วยให้คุณคิดได้ ช่วยให้คุณอยู่ได้ มันจะห้า กษัตริย์ในประเทศอื่นมันไม่ค่อยมีแบบนั้น ผมคิดว่าคุณโชคดีจริงๆนะปัญหาของคนไทยคือคนไทยส่วนมากก็นับถือในหลวง แต่ไม่ยอมปฏิบัติปัญหาของคนไทยคือคนไทยส่วนมากก็นับถือในหลวง แต่ไม่ยอมปฏิบัติในเรื่องพระองค์ท่านก็บอกมา27 ปีเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะ แต่คนไทยส่วนมากก็ไม่รู้จักคำว่าพอเพียงเอาอย่างเดียวนะ ในหลวงก็บอกไว้แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะเป็นเสือนั่น นะ ใช่ไหมขอให้อยู่ได้ ขอให้เรามีอยู่มีกินไว้ก่อนนั่น คิดว่าถ้าทุกคนก็เริ่ม คิดจริงๆเรื่องสิ่งที่นายหลวงพูดนะเราน่าจะช่วยให้ประเทศไทยอยู่ได้
คนเราถ้าทำอะไรให้พอดีไม่โลภมาก ชีวิตก็จะมีความสุข ชีวิตพอดี ชีวิตพอเพียง
เชื่อไหมครับ ว่าชายคนนี้รวย ในสายตาของคนทั่วไปก็แค่ร้านปาท่องโก๋เล็กๆร้านหนึ่ง แต่ร้านเล็กๆนี่แหละ ที่ทำให้เขา ได้เห็นความงามของชีวิต เขามีรถประจำตำแหน่ง ที่ทำให้ได้สูดอากาศยามเช้า ได้กินกับข้าวฝีมือคู่ชีวิต ที่อร่อยไม่แพ้ร้านหรูๆ บางที ค่าของความสุข ไม่ได้อยู่ที่ความรวย หรือความจน ใช้ชีวิตพอเพียงตามรอยพ่อหลวงของเรา
ชาวบ้านอยู่บ้านนอกมีบ้านมีที่มีงานทำอาหารก็เยอะนั่นบอกบ้านนอกเบิดแนวกินดอกหน่อไม้ก็มีนั่นว่าเห็ดละโงกอีหลอกนั่น
อีหลอด
มันก็หลายแนวอยู่สำหรับฝรั่งอันนี้จะเป็นอาหารของคนรวยเด้สำหรับฝรั่งอันนี้จะเป็นอาหารของคนรวยเด้เพราะว่ามันสดและมันสะอาด ปกติชาวบ้านอยู่เมืองนอกก็บ่ได้กินอาหารแบบนั้นดอกปกติเราต้องกินเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็มีอยู่ประเทศไทยอาหารฝรั่งเนี่ยแฮมเบอร์เกอร์พิซซ่า KFC นั่นน่ะอันนี้ซ้ำอาหารหมาซื่อๆลงนั่นอันนี้ซ้ำอาหารหมาซื่อๆลงนั่นเป็นอาหารที่โสโครกที่สุดในโลกนั่นน่ะอยู่เมืองนอกแม้แต่หมาก็บ่อยากกินดอก แต่มันจำเป็นอันนี้เป็นอาหารราคาถูกที่สุดราคาต่ำสุดพวกอันนี้แหละถ้าอยู่เมืองนอกนะ เป็นอาหารสำหรับคนที่ไม่มีเงินไม่มีการศึกษา แต่ผมมาประเทศไทยผมก็เงินเนี่ยมีแต่ส่งข้าราชการไปแจกอาหารหมาอยู่มีแต่ส่งข้าราชการไปแจกอาหารหมาอยู่
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ